สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ Honey Jelly นะครับ แต่จะเป็นแบบที่2นะครับ ก็คือ ง่ายๆนะครับ ก็น้ำผึ้งเทลงไปในขวดแล้วก็แช่ตู้เย็น ไม่ต้องเคี่ยวฮะ เราจะมาลองดูกันนะฮะ ก็ต้องเทเข้าไปในขวดก่อน
A few moments later.
ตอนนี้นะครับ เราแช่ช่องฟรีซมาแล้วนะครับ1วัน มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แข็ง
ทำไมหายไปครึ่งนึงล่ะ
เดี๋ยวก็จะมา ASMR นะครับ
ลองบีบลองบีบสิ
ก่อนอื่นบีบขึ้นมาให้ได้ก่อน
บีบได้ไหม
แน่นมากครับ ต้องบีบเหมือนบีบยาสีฟัน ตอนนี้ เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่เจลลี่ ครั้งนี้นะครับก็ perfect ที่สุดแล้ว ครั้งนี้นะครับ perfect ที่สุดแล้วนะครับ
ก็คือผลสรุปคือ
ผลสรุปนะครับก็คือ ถ้าเกิดเราเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วเอาไปแช่ช่องปกติ มันก็จะบีบไม่ขึ้น ถ้าเกิดไปเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็แช่ช่องฟรีซมันก็จะบีบไม่ขึ้นอยู่ดีฮะ
แข็งใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเกิด เทน้ำผึ้งลงไปในขวดที่บีบง่ายๆแช่ช่องปกติ มันก็ พอกินได้แต่มันก็ยังเหลวๆอยู่ใช่ครับ
เหลวอยู่
ถ้าเกิดแช่ช่องฟรีซก็ perfect ครับ
ทิ้งไว้สักเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวจะลองจับให้ดูนะ
1 วันเนาะ
จะได้รู้ว่ามันไม่เหลวจริงๆเนี่ย
ต้อง1วันเลยเนาะถึงจะได้โอเค
จับได้เลย ผมว่าวันนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะมาพิสูจน์เนาะ
สำหรับ ใช่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ